สี่
สวัสดีครับ ผมปิยะแสงทิพย์ ผู้อำนวยการกลุ่มงานพัฒนาฝีมือแรงงาน สถาบันพัฒนาฝีมือแรงงานเจ็ดอุบลราชธานี วันนี้ผมจะขอแนะนำการฝึกออนไลน์ในสาขาการล้างแอร์บ้านครับ นะครับ ซึ่งจะเป็นการฝึกอบรมแบบไม่มีอบรอบไม่มีรุ่น จะฝึกอบรมตอนไหนก็ได้ตามที่ท่านสะดวกนะครับ สำหรับผู้ที่สำเร็จการฝึกอบรมจากทางสถาบันพัฒนาฝีมือแรงงานเจ็ดอุบลราชธานี ท่านจะได้รับวุฒิบัตรผ่านอิเล็กทรอนิกส์นะครับนะครับ โดยมีช่วงระยะวันฝึกเนี่ยครับประมาณหนึ่งเดือนครับ ก็เริ่มตั้งแต่วันที่หนึ่งมิถุนายนถึงสามสิบมิถุนายนนะครับสองพันห้าร้อยสิบสี่นะครับ ซึ่งท่านจะต้องมีหลักเกณฑ์ขั้นตอนง่ายๆนะครับสี่ขั้นตอนครับง่ายๆครับ โดยขั้นตอนแรกนะครับก็คือหนึ่งนะครับท่านจะต้องลงทะเบียนนะครับ ชื่อยืนยันตัวตนนะครับ ผ่านช่องทางไลน์กลุ่มรับการล้างแอร์บ้านนะครับ ทุกท่านเลยนะครับ ขั้นตอนที่สองนะครับก็จะเป็นในเรื่องการฝึกครับ การฝึกอบรมการล้างแอร์บ้านเนี่ยจะแบ่งเป็นทั้งหมดสี่โมดูลครับ โมดูลที่หนึ่งครับก็จะเป็นโมดูลเรื่องของความปลอดภัยในการทำงาน พื้นฐานการทำงานของแอร์บ้านครับ โมดูลที่สองนะครับก็จะเป็นเรื่องของเครื่องมือนะครับอุปกรณ์นะครับในการบำรุงรักษาแอร์บ้านครับ โมดูลที่สามก็จะเป็นในเรื่องของในส่วนของอุปกรณ์ระบบไฟฟ้านะครับของแอร์บ้านนะครับ โมดูลสุดท้ายครับคือโมดูลที่สี่ฮะโมดูลที่สี่ก็จะเป็นในเรื่องของการตรวจเช็คระบบการทำงานของแอร์บ้านครับผมนะครับ ส่วนนะฮะ ขั้นตอนที่สามเมื่อท่านฝึกอบรมเสร็จสิ้นแต่ละโมดูลแล้วรบกวนท่านนะครับจะต้องทำนะครับแบบฝึกหัด ท้ายบทครับท้ายโมดูลนะครับส่งให้กับอาจารย์ผู้สอนนะครับ ทุกท่านเลยนะครับทางช่องทางไลน์กลุ่มเหมือนเดิมครับกลุ่มการล้างแอร์บ้านครับโดยมีเกณฑ์ก็คือจะต้องผ่านทำแบบผ่านนะครับ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไปครับท่านถึงจะผ่านนะครับส่วนนะครับขั้นตอนสุดท้ายครับขั้นตอนที่สี่นะครับเกณฑ์การประเมินนะประเมินผลนะครับ ทุกท่านนะครับจะต้องทำคลิปนะวิดีโอนะครับสรุปตั้งแต่การเริ่มต้นการล้างแอร์จนท่านการล้างแอร์เสร็จสิ้นนะครับจนสมบูรณ์นะครับ ความยาวนะครับไม่ต้องยาวครับประมาณ ไม่เกินเจ็ดนาทีนะครับท่านก็ส่งมาในช่องทางเหมือนเดิมครับทางช่องทางไลน์กลุ่มการล้างแอร์บ้านครับเป็นการประเมินผลการจบฝึกครับก็คงจะประมาณสั้นๆเท่านี้นะครับก็ขอให้ทุกท่านนะครับมีความสุขกับการการกับการฝึกนะครับอบรมทักษะออนไลน์ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ